ขอมือนั่งลง อันนี้อ่ะ
เอ้ย
บัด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 ได้ให้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
บัดเอามานี่เอามาตอนหนึ่ง
อ้วนอ้วน อ้วนลงมาอ้วน
บัดบัดเอาไปเสี่ยงบัดดิมานี่อ่ะอ่ะ
นู่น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 
เอากับยายเอากับยาย
อันนี้อ่ะ
เอากับยาย
นู่นนู่น
เอากับยายเนี่ยเออ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงขอมือก่อนอันนี้มันดีจุกคน
อ่าอยากกิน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 อ่าไม่น่ากินมากเอ้ยกินหยัง
มาแล้ว
มึงกินหยังอ้วน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอ้ยอยากกิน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 
นั่งลง ขอมือเราไว้
เดือดเออเดือดใส่เอา
นั่งลงนั่งลงนั่งลง ขอมือก่อน
โอ้ย ไอ้ยสูงขึ้นดื้อแท้เออ
บาด
เออ
มาแรงไปควัดจีดินมาอีกแล้ว
ไอ้อ้วนหูหูตั้งกับอ้วนหูตกเอ้ย <laughs> เจ้าจะได้
หันดัง
เฮ้ย
ลูกไปแม่
อย่ามึนอย่ามึนอย่ามึน
ไปเหยียบกินโตมากกว่านะ
กินน้ำเนี่ยบาท
นั่งลงนั่งลงทำให้ลูก
เจ้าเจ้าโชว์ลูกหน่อย
นั่งลง
เจ้าเจ้าทำโชว์ลูกหน่อย
นั่งลง
นั่งลงเจ้านั่งลงเร็วๆนั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่ง
นี่ไม่สนใจดอกลูกมันบักเบิงดอกเฮ้ย
เอ้ย ดันเข้าไปอีก
ไปสูก็มันแต่ว่ามันบ่แม่นแนวหมากินนะนี่โอ้ยายกินน้ำแน่ยายยายกินน้ำแน่
นั่งอ่ะ
ยายกินน้ำแน่
เบิ่งมันเหยียบกี่ตมมะ
ยายยายกินน้ำเนี่ยเร็วๆบักอ้วนนี่ก็บ่ยอมสิเอาอย่างเดียวแต่ยายยายป้อนในคำหนึ่ง เฮ้ยขอกินน้ำผู้ใดได้วะ เฮ้ยลูกกูกับเมื่อนกระดอกกระเดียเนาะสูนี่กับเมื่อนคักเมื่อนแน่
มันกินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้อันเนี้ย
โอ้
กินแล้วก็พอแล้ว
บุญไหว้ทะสูนี่
มันแย่งอาหารพ่อด้วยเนี่ย
ยาย ยายกินน้ำแน่เร็วๆนางละยายยายกินน้ำแน่
ขอมือหน่อยสวยขอมือหน่อย
ยายกินน้ำแน่
สวยมันคือขาคือปั่นตะเกียบเนาะขาจอย
โอ้เขาหุ่นดีเนาะ
โอ้ยมันมาเป็นเราเนี่ย
นั่งกันดัก
ขาจอยเนาะปั่นคนเป็น
นอนกันดัก
ถ้ามันเป็นเบาหวานบ่
มันจะเป็นมันจะได้กินแล้วยายจะเดือดแล้วยายจะเดือดแล้วเออ
อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
หาเรื่องอีกแล้ว
อย่ากัด
มึนแม่งเนี่ย
เอาเอาออกเอาออกเลยเอาออก
เอามันเลยเอามันเลยบักละเอาย่ายเลยย่ายเอาเลย
เดี๋ยวตีนะเอาออกไปเนี่ยเนี่ยไปกระชากกระชากมึงลูกเดี๋ยวเสื้อเสื้อขาดนะยายจะตี
เออ เออ เออปล่อยเลยวะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
นั่งลงว่านั่งลงว่านั่งลง
ขอมือก่อน นั่งลง
มันเนาะมัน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 ได้ไผวะได้กูนี่ละเมื่อนกับเมื่อนได้กูนี่ละ
นั่งลงก่อน เออเมื่อทีหลีอย่ากัดนะ อย่ากัดนะตบปากนะ อย่ากัด
เออ
ยังยังกางเกงยายจะขาด
เอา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 
เนี่ยเนี่ยอ้า เจ็บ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 
ก่อนได้
เจ็บ
โอ้ย
เจ้าเฮ้ยข้าวสวยเฮ้ย
เจ้า
เฮ้ย บัก
เฮ้ยขาดเลย
บัก ขาดเลย
ขาดเลย
ขาด
อืมขาดเลยขาดเลย
มันกับมันนะมึงนี่นะมันอีหลีบักแน่น้อยนี่เบิ่งเบิ่งโอ้ไปไกลๆกูด้วยบักอ้วนๆนี่จะขอกินละวัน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 โอ้ยวันสนใจยังมัน มาละขาวมาละขาวมาละโดดเลยมาเนี่ย โดดเลยเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้ว
ผมหอดดอก
ไอหูตั้ง อันนี้ไอหูตั้งนะครับผม
ไว้
โอ้ย
ข้าวเจ้า
โควิดไอ้เจ๊กูยัง
นี่มารยาท
โอ้บ่ได้ตก
อยาอยา
อย่าเม่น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 
เดี๋ยวมาหยุ่งมาเถ้อะ
โอ อย่าเม่นหยงกับเข่าวกูได้บาดเอามากินด้วยบาด
โอ้ย
บาดบาดขอมือกูในบาดบาดขอมือกูโชว์ได้บ่ได้โชว์เดี๋ยวละ
ขอมือก่อน
ขอมือหน่อย
แก้วแก้วเพี้ยน
นั่นน่ะ อีกข้างหนึ่งลูกอีกข้างหนึ่ง
โอ้ก็แซ่บแต่ว่า
อีกข้างหนึ่ง
เอาไปนั่งตุ่นหมุนอะไรอยู่ตรงนั้นอ๋อเป็นไรเนี่ยตานั่งโคตรเท่เลยอ่ะไปนั่งเท่ยังอ่ะฮะอ้ายปบปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยอ้วนมาปิดคลิปหน่อยแม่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 อันไปเร็วแม่อันไปกันมันไปกวนเจ้า มันไปกวนเจ้าอีกแล้ว โอ้ยอุ้ยอืมมาแล้วมีครับโอ้มึนขนาดเลย